ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเปเรือเนาะเปเรือไม้ไผ่เนาะเปเรือไม้ไผ่นี้เวลาพี่ๆเขาจะสั่งซื้อเนี่ยก็ขนส่งไปเต็มที่ได้แค่200ลำนะ เปเรือนี่ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าที่เห็นข้างบนรถนี้ได้แค่180ลำครับผม ที่จะส่งกับพี่ๆเนาะพี่ๆแถวภาคกลางเนาะ จากเชียงใหม่ยันภาคกลางเพราะเราใส่สูงกว่านี้เราใส่ไม่ได้ครับผมรถกระบะเนาะเพราะความสูงมันจะเกินอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็โอ้โหสูงเข้าไปร่วมๆ เกือบ5 เมตรแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> จากนี่จากพื้นถึงข้างบนอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าเราสูงเกินไปนี่ค่อนข้างจะลำบากครับผมเพราะตามกฎหมายเขาให้แค่6 เมตรเนาะ6 เมตรนี่ไอ้สูงจากพื้นขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากเราแล้วล่ะ อันนี้ยังดูรถคอกของพี่เขานะครับส่งใกล้ๆแถวนี้ก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามไหลทางไปอย่างเงี้ยเนาะ เป้าหมายนี้ก็จะอยู่แถวปทุมอย่างเงี้ยครับผมแถว ภาคกลางนะครับแถวกำแพงเพชรบ้างตากบ้างเนี่ยครับผมก็ไล่ส่งไปเรื่อยๆเนาะ พี่ๆบางคนก็เอาไปทางใต้อย่างเงี้ยเอาไปพี่ๆเอาบางคนก็เอาไปลงแถวจังหวัดตากบ้างเชียงใหม่บ้างเชียงรายบ้างเนี่ยผมก็จะส่งให้กับพี่ๆเขาไปเนาะบางท่านก็มาเอามารับเองอย่างเงี้ยบางท่านถ้าพี่เอารถกระบะมาอย่างเงี้ยนะ รถกระบะธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้ประมาณเนี้ยไม่เกิน200ลำครับ ถ้าจะให้มันเหมาะๆก็ประมาณสัก150ลำกำลังดี150หรือ130ลำอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราเวลาที่เขาเอาไปจำหน่ายถ้า การไม้ไผ่เนี่ยมันตัวแปรคือการขนส่งเนาะ เราอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำงานประมาณไหนอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราได้แปรรูปแล้วเนี่ยชิ้นงานจากงานไม้ไผ่เนี่ย มันก็จะ เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันอย่างกับตัวเนี้ยถ้าใส่ไปสัก200ลำอย่างเงี้ยเนาะ200ลำนี้ก็ ราคาก็ร่วมเกือบจะแสนจะก็เยอะเป็นมูลค่าที่เขาคูณเอาเนาะถ้าเราขายปลีกก็ตัวหนึ่ง600 บาทอย่างเงี้ยเนาะ เราขายส่งก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะ แต่อย่างกับ คันนี้ก็ร่วมๆเกือบจะ ราคามูลค่าประมาณเกือบแสนบาทนะครับเนี่ยที่เห็นใส่นะ ถ้าพอผมขนเป็นไม้ไผ่เป็นลำมาขายอย่างเดียวเนี่ย ก็ได้ไม่กี่ตังค์นะครับผมมันอยู่ที่ว่า เราจะขายตรงจุดไหนอย่างเงี้ยเนาะเราจะ ทำให้มูลค่าเพิ่มของงานไม้ไผ่มันได้มากน้อยอยู่แค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับผม พี่ๆบางคนบอกว่า เราจะขายลำแปรรูปขายไหม เราจะทำเป็นยังไงดีอะสมมติว่าพี่ๆเขา ขายเป็นลำถ้าเป็นลำนี้ประมาณคัน10 ล้อยังใส่ไม่หมดเลยนะมูลค่าประมาณ100,000นี่นะแต่ว่าถ้าเราแปรรูปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เพิ่มมูลค่าให้กับ ไม้ไผ่ได้เยอะมากเลยครับผม โอเคพี่ๆคนไหนที่มีสวนไผ่เนาะ อยากจะทำ งานไม้ไผ่ขายอย่างเงี้ย ก็ให้พี่ๆลองพิจารณาดูว่าเราจะขายเป็นลำ เราจะขายเป็นแปรรูปก็ได้อยู่ที่เรานะครับสวัสดีครับ